สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับแม่พบกันเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับและอย่างเคยนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยนะครับหลายๆท่านต้องคิดถึงบ้านนะคิดถึงที่ดินครับคิดถึงที่อยู่อาศัยนะครับวันนี้ครับอาจารย์จะพูดถึงปัจจัยครับที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะฮะที่นอกจากจะปรึกษาหรือว่าดูเกี่ยวกับวิเคราะห์ฮวงจุ้ยบ้านแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยอะไรอื่นครับที่ช่วยส่งเสริมนะครับและช่วงท้ายเบรกครับอาจารย์จะมาบอกว่าทำไมนะครับเราต้องศึกษาเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะครับเรียนไปทำไมครับเรียนเอาไปใช้อะไรครับวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาไขข้อข้องใจครับก่อนอื่นนะฮะต้องขอแนะนำท่านอาจารย์ที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้เราในวันนี้ครับขอแนะนำนะครับท่านอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกอาจารย์นะครับแม่พูดถึงฮวงจุ้ยบ้านนะฮะหลายท่านคิดถึงที่ดินคิดถึงบ้านคิดถึงสถานที่อยู่อาศัยนะครับ
ใช่ ครับ
ปัจจัยอะไรบ้างครับอาจารย์ครับที่จะส่งเสริมให้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับอาจารย์ครับนอกจากจะดูบ้านอย่างเดียวครับ
ครับผม ชาวจีนโบราณเนี่ยนะครับเขาบอกว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จเนี่ย
ครับ
ของมนุษย์เนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยสามประการ
ฮะ
อ่าทีนี้บางคนฟังแล้วแบบปัจจัยอะไรบ้างนะครับ
อ่า
คือชาวจีนโบราณมีความเชื่อว่า
ครับผม
หากมนุษย์เนี่ยนะครับเข้าใจในสิ่งต่างๆหรือสิ่งแวดล้อมของธรรมชาติเนี่ยนะครับก็จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีต่างๆดังนั้นสามปัจจัยที่สำคัญก็คือหนึ่งชะตาฟ้า
ครับ หนึ่งชะตาฟ้าเลยนี่ครับ
ชะตาฟ้าเนี่ยนะครับ ชะตาฟ้าหมายถึงอะไรนะครับพลังของจักรวาลเนี่ยซึ่งในระบบสุริยะจักรวาลโดยมีดาวนพเคราะห์เนี่ยหลายๆกลุ่มดวง
ครับ
นะครับเนี่ยโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ส่งผลกระทบมายังโลกใบน้อยๆใบนี้
โอ้โห
มีผลกับนะครับสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่บนโลกไม่ว่าจะเป็นสัตว์พืชหรือมนุษย์ก็แล้วแต่
ครับ ฮะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับผลกระทบต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบเป็นยุคเป็นเวลา
ครับ
นะครับคือในแต่ละยุคในแต่ละยุคเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความสำคัญของพลังงานตรงนี้นะครับในรอบทุกๆยี่สิบปีหากบุคคลได้ไปล่วงรู้ถึงพลังของฟ้าแล้วนะครับก็จะประสบความสำเร็จ
ฮะ
ประการที่สอง
ครับ
นะครับชะตาดิน
ชะตาดิน
ชะตาดินนี่คืออะไรนะครับคือเป็นนะครับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติซึ่งนะครับมันเกิดอยู่รอบๆนะครับ
ฮะ
ตัวมนุษย์
ครับ
ชะตาดินเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งซึ่งนะครับสามารถให้คุณและให้โทษกับผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังหนึ่งๆเนี่ยไม่ว่าบ้านหลังนั้นจะอยู่ทิศทางใดนะครับแต่ต้องถูกต้องและเหมาะสม
ครับ ฮะ
ถ้าบังเอิญนะครับบ้านหลังนั้นเนี่ยนะครับไปต้องกับทิศทางที่ดีมันรับอะไร รับกับโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะครับการหันหน้ารับบ้านเนี่ยนะครับในตำแหน่งที่ถูกต้องและเหมาะสมในทิศทางที่ถูกต้องกับยุคมันก็สามารถที่จะทำให้นะครับผู้ที่อาศัยพักอยู่ในบ้านหลังนั้นๆเนี่ยนะครับเกิดความเจริญก้าวหน้า
ครับ ครับ อืม
ในทางกลับกัน
ครับ
ถ้าเกิดบุคคลใด นะฮะไปอยู่ในทิศทางซึ่งรับกับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องนะครับมันก็จะเกิดสิ่งที่เลวร้ายต่างๆยิ่งอยู่ก็ยิ่งเครียดยิ่งอยู่ก็ยิ่งจน
ครับ ฮะ ครับ
ยิ่งอยู่ก็ยิ่งมีปัญหาทีนี้ใครๆเขาก็บอกว่านะฮะ
โอ้โฮ
ต้องการที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆต่างๆนะครับกับชีวิตของคนเราไม่มีใครอยากจะได้สิ่งที่ไม่ดี
ครับ
ปัจจัยที่สามคืออะไรครับนะครับ
นี่ปัจจัยสุดท้ายครับ
เขาบอกชะตาของมนุษย์มนุษย์เนี่ยนะครับก็มีชะตาชะตาเกิดของมนุษย์เนี่ยคนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้นะครับในวันและเวลาที่ตกฟากมาและอีกอย่างหนึ่งก็คือความสำคัญของมนุษย์ก็คือความสามารถ
ครับ ครับ
หากบุคคลใดมีความสามารถในการที่จะนะครับพัฒนาตนเองมีความขยันอดทนในการที่จะทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพนะครับต้องวงเล็บว่าสัมมาอาชีพไม่ใช่อาชีพที่ไม่สุจริตต้องสุจริตเท่านั้น
ครับ อืม ฮะ
นะครับถึงจะก่อเกิดสิ่งที่ดีๆได้ดังนั้นสามปัจจัยหลักๆเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเสริมให้มนุษย์เนี่ยได้รับสิ่งที่ดีๆอย่างที่ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเขาบอกไว้ว่าเทียนตี้เหยินนะครับเทียนก็คือฟ้าตี้ก็คือดิน
ครับ
เหยินก็คือมนุษย์นะครับสามประการเนี่ยต้องมีองค์ประกอบพร้อมๆกันถึงจะเกิดสิ่งที่ดีๆต่างๆนะครับก็เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยแต่ทีนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ในหลักของพลังงานของจักรวาลเนี่ยเขาบอกว่านะฮะจักรวาลเนี่ยเป็นตัวก่อกำเนิดนะครับสิ่งที่ดีต่างๆพลังฟ้าเนี่ยถ้าคนเรารู้จักนะครับเข้าไปศึกษาเล่าเรียนเราก็จะได้มีโอกาสเหนือกว่าคนอื่น
ครับ
เพราะว่าพลังของฟ้าเนี่ยสามารถกำหนดบทบาทให้ความเป็นอยู่ของคนเราเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีๆต่างๆหรือเขาเรียกว่ากระแสชีพที่ดีเพราะว่าคนเรานะครับไม่มีความรู้ในศาสตร์ตรงนี้ว่าในการที่จะคำนวณเนี่ยในระบบของดวงดาวต่างๆว่านะครับบ้านของเราเนี่ยควรที่จะหัน
ครับ
ไปสู่ทิศใดนะครับหรือตั้งพักพิงในตำแหน่งไหน
ครับ
ในการที่จะออกบทบาทเพื่อที่จะเสริมสร้างพัฒนาให้คนคนนั้นหรือผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นๆเนี่ย
ครับ
เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับทีนี้เราก็นะครับ
ครับ
มีการเปิดอบรม
อ๋อ อาจารย์ครับก่อนเข้าอารมณ์ผมมีคำถามนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ให้คน ครับผม
ผมอยากจะทราบว่าอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยว่าเรา
ครับ
มีชะตาฟ้าชะตาดินชะตามนุษย์เนี่ยอาจารย์บอกว่าเราเรียนรู้ชะตาฟ้า
อืม ครับ
เราเรียนรู้ชะตาฟ้าคือที่เราจะมีการเปิดอบรมฮวงจุ้ยรุ่นที่
ใช่
สิบ
สิบหก
หก ในครั้งนี้นะครับ
ใช่
เรียนรู้เกี่ยวกับชะตาฟ้าเนี่ยเพื่อมาเกี่ยวเนื่องยังไงกับอีกสองอย่างครับอาจารย์ครับ ชะตาดินกับชะตามนุษย์นี่มันจะมาผสานกันยังไงครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงพลังงานของจักรวาลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่านะครับถ้าคุณเลือกที่อยู่อาศัยได้ถูกต้อง
ครับ ครับ ฮะ
โดยรู้จักศึกษาศาสตร์แห่งดวงดาวหรือกลุ่มพลังงานของเก้าดาวนะครับเพราะว่าดาวดวงไหนเป็นดาวที่ส่งผลในทางที่ดี
ครับ ฮะ
ดาวดวงไหนเป็นดาวที่เสื่อมหมดพลังไปแล้วเราก็จะได้นำนะครับนำพลังตรงนี้มาประยุกต์กับที่อยู่อาศัยซึ่งบ้านเนี่ยสร้างอยู่บนพื้นดิน
อืม ครับ
นะครับหากบุคคลใดเข้าไปล่วงรู้นะครับศาสตร์ตรงนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเอง
โอ้โห ครับ
ให้ได้เกิดความเจริญก้าวหน้าในสิ่งที่ดีๆหากบุคคลใดเนี่ยนะครับมีความประมาทกับชีวิตคิดว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นของธรรมดาเป็นของไร้สาระ
ครับ อืม
หรือไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับบุคคลผู้นั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ช้ากว่าผู้ที่มีโอกาสไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จนะครับแต่สำเร็จช้ากว่าแต่หากบุคคลใดไปอยู่ในบ้านที่มีพลังทิศทางที่เสื่อมถอยหรือตกยุคไปแล้วมันก็จะทำให้บุคคลผู้นั้นเนี่ยนะครับไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ครับ
หรือนะครับมีความเจริญน้อยกว่าผู้ที่นะครับมีความสามารถในการที่จะเรียนรู้เห็นไหมครับเราได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยในการวัดทิศทางตำแหน่งองศาต่างๆของบ้าน
อืม ครับ
เพื่ออะไรเพื่อนำพาในการที่จะมีการคำนวณพลังงานของกลุ่มดวงดาว
ครับ
ว่านะครับดวงดาวดวงไหนซึ่งออกดอกออกผลดีกว่านะครับไม่ใช่ออกดอกออกผลเป็นดอกเบี้ยออกดอกออกผลเพื่อนะครับเพื่อเป็นงานเป็นการนำพาพลังกระแส
<laughs> ครับ
หรือการเหนี่ยวนำพลังกระแสชี่
ครับ
ที่ดีให้ไหลเข้าสู่ตัวภายในบ้าน
อา
ในเมื่อนะครับบ้านเป็นจุดตั้งรับบ้านเป็นจุดที่พักอาศัยบ้านเป็นสิ่งที่ดีๆหรือเป็นวิมานของเราเพราะในปัจจุบันนะครับการเลือกซื้อหาที่อยู่อาศัยมันมีความสำคัญ
ครับ อืม
บ้านไม่ใช่ราคาถูกๆเดี๋ยวนี้บ้านราคาแพงยิ่งกว่าทองคำนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงแพงขนาดนี้
ครับ
บ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งห้าล้านกว่านะครับแล้วก็เข้าไปดูไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ห้องเล็กๆห้องนอนก็นะครับเหมือนกับห้องแมวเข้าไปอยู่
อา
นะครับ สองสามห้อง
ครับ
เสร็จแล้วราคาแพงจัดดังนั้นเนี่ยนะครับ ทุกคนก็มีความปรารถนาว่าต้องการมีที่อยู่อาศัยเพื่อเป็นที่ที่อยู่ของตัวเองเพื่ออะไรเพื่อให้ครอบครัวของคนเราเนี่ยนะครับมีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าแต่ขาดอะไรขาดความรู้
ครับ
นะครับความรู้ที่ดีต่างๆที่จะเป็นการนำพาว่าบ้านหลังนี้หรือบ้านที่เราไปดูเนี่ยนะครับมันจะส่งเสริม หรือมันจะบั่นทอน ดังนั้นเราจึงได้มีการกำหนดบทบาทใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าให้มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของพลังงานดาวเหิน ซึ่งจะมีการเปิดอบรม
อ่า วันไหนครับอาจารย์ครับ
ในวันที่ สิบห้ากันยายน
โอ้โหใกล้แล้วนะครับอีก
ใกล้แล้วนะครับ
สองอาทิตย์เองนะฮะ
เนี่ย
อืม อยากครับ
เราก็ถึงบอกว่า เอ่อตอนนี้เนี่ยนะครับ เอ่อผู้ที่เข้ารับการอบรมก็มีความพร้อมแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เต็มนะครับ เต็มไปหมดแล้ว
ฮะ
กับนะครับการที่เราจะเปิดอบรมครั้งนี้ หรือบอกว่าคอร์สของเราเต็มแล้วนะครับ
โอ้เต็มแล้วนะฮะ
เต็มทุกที่นั่งนะครับ
โอ้โห
บางคนบอกว่าขอสำรอง สำรองไม่ไหวนะครับ
ครับ
เราไปเรียนต่อกันในช่วงใกล้ๆปลายปีเป็นรุ่นที่
ครับ
สิบเจ็ด แล้วกันนะฮะ
ครับ อาจารย์ครับ อยากจะทราบนิดนึงครับ
ครับ
หลายท่านที่อยากจะอบรมฮวงจุ้ยเนี่ย อ่า รุ่นนี้เต็มไปแล้ว
ครับผม
ผมเชื่อว่าต้องมีรุ่นหน้าครับ หลายท่านที่เปิดช่องมาเนี่ย อยากจะทราบว่าหลักสูตรที่อาจารย์จะเผยแพร่หรือว่าถ่ายทอดเนี่ย ในหนึ่งวันนั้นมีอะไรบ้างครับ
ก็คือพื้นฐานของฮวงจุ้ยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเขาบอกว่าที่เราจะสอนเนี่ยเราจะปูพื้นให้ในช่วงเช้า ยินหยางคืออะไร
อ๋อ
โครงสร้างของสัตว์สี่สวรรค์นะครับ
อืม ครับ
พลังกระแสชี่คืออะไร
อือหือ
แล้วก็นะครับ ยังมีอะไรอีกนะครับ มีธาตุประจำทิศ ธาตุพิฆาตกัน
ครับ
เนี่ยปีนักษัตริย์ต่างๆนะครับ หลักห้าหลักชง
โอ้โห
เสร็จแล้วนะครับ มีไตรภาคีการหาทิศศูนย์ และเดี๋ยวจะแถมให้ก็คือตำแหน่งนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าดาวประจำปี
โอ
ซึ่งปี้หน้าเนี่ยนะครับ ดาวประจำปีคือหมายเลขสี่
ครับ
การวางตำแหน่งต่างๆ ในการที่จะส่งเสริม ในการที่จะแก้ไข
ครับ
สำหรับรูปของดาวแต่ละดวงแต่ละดวงในปีหน้าเนี่ย เราควรที่จะกำหนดบทบาทอย่างไรนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วมีอะไรที่อาจารย์ที่จะให้ได้ อาจารย์ก็จะใส่เข้าไปเต็มแม็กเลยวันนั้น
ฮะ ไฮไลท์ครับอาจารย์ไฮไลท์วันนั้นเป็นอะไรครับ
ครับผม
ที่หัวใจสำคัญของ
หัวใจสำคัญของวันนั้นเนี่ยนะครับคือการเดินดาว
การอบรมวันนั้นเลยครับ อืม
บอกทุกๆครั้งว่านะครับ
ฮะ
ความรู้คู่กับคุณธรรม วันนั้นเนี่ยนะครับ เราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการเดินดาวหรือการเหินดาว
ครับ
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะนำไปประยุกต์ ในการที่จะเลือกหาซื้อที่อยู่อาศัย ในเมื่อเนี่ยนะครับ ถ้าคุณรู้จักใช้เข็มทิศในการวัดองศา
ครับ
อย่างถูกต้องและแม่นยำนะครับ เขาบอกว่าบ้านที่ดีเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ในการวัดองศา โดยการใช้เข็มทิศ และในวันนั้นเนี่ยเราจะแจกเข็มทิศ
ไหนมีอะไรบ้างครับนี่
ไม้บรรทัด ถือเลยครับ
อยู่ในมือผมนะครับ
แล้วก็จะมี
โอ้โห มือ
คู่มือ
มือผมจะพอไหมครับเนี่ย
คู่มือหนักนะครับ อันนี้เขาบอกว่าตำราเนี่ยนะครับเป็นของหนัก
โอ้โห
แล้วก็มันมันหาได้ยากในการที่จะนะครับให้กับทุกคนที่อยากต้องการอยากจะได้ตำรา
ครับ
ถึงบอกว่าการหาซื้อเนี่ยนะครับมีมากมาย
ครับ โอ้โห
แต่ตำราที่เขียนด้วยประสบการณ์นะครับอันนี้ไม่ได้ลอกเลียนลอกเลียนจากใคร
ครับ
แต่เป็นประสบการณ์จากชีวิตในการดูบ้านนะครับ
นี่
นับไม่ถ้วนแล้วกันแต่อย่าบอกว่าดูเยอะ
ครับ อ่าฮะ
ดูนับไม่ถ้วน แล้วก็
<chuckles>
<laughs> นะครับ จะมีผังตรงนี้ให้ เขาเรียกผังผังดาว ผังดาวในการที่จะประกอบกับการเดินดาว
ครับ
ในเมื่อถ้าคุณเหินดาวยุคที่แปดเป็น นะครับคุณมีแผ่นนี้คุณเหินดาวยุคที่เก้า
ฮะ
หมดยุคเก้าเริ่มยุคหนึ่งใหม่ ต่อต่อไปจนถึงนะครับ ยุค ปัจจุบันนะครับเนี่ยก็คือเดินตั้งแต่ยุคแปดยุคเก้ายุคหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้าจนกว่าชีวีจะหาไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการสอนการเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความตั้งใจจริงนะครับในการที่จะมาเปิดนะครับเปิดความรู้นะครับให้รับแต่สิ่งที่ดีๆอย่างบางคนบอกอายุมากแล้วนะครับส่งบุตรหลานมาก็ได้นะครับอย่างเมื่อที่ครั้งที่แล้วผู้รับการอบรมเนี่ยให้การสัมภาษณ์ว่าคุณแม่ให้มาเรียนนะครับแต่ต่อไปจะมีคุณปู่ให้มาเรียนเพราะว่าคุณปู่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้หลานเนี่ยมาเรียนแล้วมาสอนคุณปู่แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่ารอบนี้เต็มแล้วรอบหน้าเรายังมีโอกาส
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ นี่
รถไฟไม่ได้ขึ้นแค่ขบวนเดียว
ครับ
มันยังมีอีกขบวนหนึ่ง
อา
จองรีบจองไว้นะครับเดี๋ยวจะพลาดโอกาสเหมือนรุ่นที่สิบหกเพราะตอนนี้เราก็จะทำการเปิดจองต่อ
ครับ ครับ
นะครับแต่ครั้งนี้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยเพราะว่าเราสอนแบบมีคุณภาพเราไม่ได้สอนเอาแบบปริมาณ
อา
ดังนั้นนะครับทุกท่านที่เข้ารับการอบรมเตรียมพร้อมในวันที่สิบห้ากับพลังงานของเก้าดาวเก้ายุคนะครับ
นี่
ว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะครับเราซื้อแพงเราต้องให้ดีที่สุดนะครับเนี่ยแล้วก็เรามาพบกัน
ครับ อืม ครับ นี่นะครับอย่างที่อาจารย์บอกครับว่าช่วงนี้นะครับปัจจัยที่ทำให้คุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะฮะมีสามอย่างนะครับนั่นคือหนึ่งเลยฮะชะตาฟ้าครับผมสองนะฮะชะตาดินแล้วก็สามชะตามนุษย์ครับวันนี้ครับพวกเราที่นั่งกันอยู่นะฮะมีชะตาอยู่ในตัวเองแล้วก็คือชะตาของมนุษย์นะครับอาจารย์มาเผยแพร่ความรู้ทางฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นการสอนชะตาฟ้าไปในตัวนะครับซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยนำมาปรับปรุงเกี่ยวกับชะตาดินก็คือฮวงจุ้ยที่อยู่ของท่านเองนะฮะและในเร็วๆนี้ครับเราจะมีการเปิดอบรมนะฮะรุ่นที่สิบเจ็ดนะครับหลายท่านที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของชะตาฟ้านะครับแล้วมาปรับปรุงของชะตาดินนะฮะรีบติดตามนะฮะติดตามรายการเราได้นี่ผมตื่นเต้นจนพูดไม่ออกนะครับเพราะครั้งนี้มันเต็มนะฮะทุกที่นั่งผมยังงงนะฮะอาจารย์บอกว่ามันเต็มนะครับช่วงนี้หลายท่านก็ได้ความรู้นะฮะเรียกได้แน่นทีเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับบ้านตัวอย่างกันครับ